สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวพิมพ์ชญา ขุรีทรัพย์นะคะ ก็เป็นคนต่างจังหวัดค่ะ เป็นคนภาคอีสานนะคะ เกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยค่ะ สามีของแม่เสียชีวิตตั้งแต่ ตอนที่แม่อายุแค่ สิบเก้า ปีนะคะ เหมียวเองเป็นคนที่สามของครอบครัวนี้นะคะ พี่ชายจะต้องบวชเรียนถ้าอยากศึกษาต่อนะคะ ส่วนพี่สาวก็ต้องเสียสละที่จะไม่เรียนนะคะ ตัวเองก็ได้ทุนการศึกษาเรียนดีแต่ยากจน ทำให้จบมสามได้นะคะ แล้วจะต่อปริญญาตรีด้วยการกู้กยศเรียนนะคะ ตรงนี้ก็คือด้วยความที่ตั้งแต่เป็นเด็กไม่อยากจะทำอาชีพทำนาเหมือนกับที่บ้านนะคะ ก็พอจบรามคำแหงปุ๊บ ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำงานกับที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ในระหว่างนั้นก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ ไม่ได้อยากมีฝันมีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนเริ่มพอจะมีครอบครัวนะคะ ก็เริ่มที่อยากมีอะไรที่ทำเพิ่ม จึงทำในระหว่างนั้นก็คือเราก็ได้มีธุรกิจส่วนตัวเพิ่มนะคะ จากการทำงานประจำทำงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เราก็เลยมีธุรกิจร้านขายปุ๋ยขายอาหารสัตว์ เรามาเปิดที่ต่างจังหวัดนะคะ พอจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าเราอยากมีอะไรเพิ่มมากกว่านั้น ตรงที่เราเริ่มมีลูกนะคะ พอเรามีลูกปุ๊บเนี่ย ด้วยวัยที่เรามีในตอนนั้นอาจจะภาวะเครียดหรือใดๆไม่ทราบ ทำให้ มีลูกที่เป็นเด็กพิเศษนะคะ เหมียวก็เลยมองหาโอกาสนั้นในระหว่างที่เราทำงานอยู่นะคะ ก็มาเจอโอกาสกับธุรกิจ เดอะ ฮาปปี้เนส เพราะอะไร เพราะเรามองเห็นว่าถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ ลูกเราจะใช้ชีวิตยังไง ลูกเราจะอยู่แบบไหน พอธุรกิจ เดอะ ฮาปปี้เนส คือโจทย์ข้อเดียวเลยที่ทำให้เราเลือกนะคะ ก็คือสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกได้ ซึ่งณตอนนั้นเรามั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ คนนี้เราถ้าลูกเรามีดีกินดีอยู่ดี คนที่จะดูแลลูกมีมากมาย แต่ถ้าเราจากไปด้วยลูกเราไม่มีอะไรเลย คงไม่มีใครที่อยากดูแลลูกเรานะคะ เหมียวก็เลยตัดสินใจรู้แล้ว ด้วยความที่เราทำงานในสถาบันการเงิน ทำให้เรารู้ว่าหุ้นพามันคืออะไร การได้เป็นเจ้าของร่วมกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง ซึ่งในประเทศไทยไม่เคยมี จึงตัดสินใจมุ่งมั่นนะคะ ศึกษาเรียนรู้ระบบของบริษัททุกอย่าง ที่บริษัทมี ฟังก์ชันอะไรก็ตามที่บริษัทจัด เหมียวเอาตัวเองเข้าไปในระบบทั้งหมด ลุยตัดสินใจทำไปจนถึง ตำแหน่ง Diamond เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ สิ่งที่เหมียวฝันตลอดเวลาคือ อยากมี moment ไปส่งลูกไปโรงเรียนเหมือนคนอื่น แต่ในตอนที่ขณะที่เราทำงานประจำเราไม่สามารถไปได้ เราก็มีแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะลุกลาม ซึ่งหาหมอประจำ ทีเนี้ยในการลางานแต่ละครั้ง ถ้าเราใช้สิทธิ์ลาเกิน เราก็ต้องโดนหักค่าหักเงินเดือนนะคะ ทีเนี้ยพอเหมียวตัดสินใจลุยกับที่นี่เต็มที่ในตำแหน่ง Diamond ก็ได้ ออกจากงานประจำจากได้อิสรภาพทางเวลาให้ตัวเอง แล้วก็เหมียวก็สามารถที่จะมีเก็บภาพวิดีโอในวันที่เราสามารถไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ไปรับเขาเอง ในวัยที่แบบถ้าท่านอื่นอาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่ในเราเราโหยหากับตรงนั้นมานะคะ สิ่งแรกที่เหมียวได้จากที่นี่คืออิสรภาพทางเวลา แม่ต้องไปหาหมอในทุกๆนัด เราก็สามารถไปหาได้เอง โดยที่ไม่ต้องฝากใคร ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะต้องให้คนวานคนนั้นคนนี้ไป แต่แม่บอกว่าอุ่นใจทุกครั้งที่เหมียวไป เพราะเราจะอยู่กับแม่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ The Happiness ให้กับเหมียวในสิ่งแรกคืออิสรภาพทางเวลานะคะ แล้วสิ่งที่ต่อมาที่เราเห็นคือปลายทางที่ต่อไป เรามองเห็นจินตนาการ เป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ แต่เมื่อก่อนอาจจะมองไม่ออกว่าสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันเป็นแค่มโนภาพหรือเปล่า มันจะไปยังไง แต่พอมาเจอธุรกิจ The Happiness นี่แหละคือของจริงนะคะ ของแท้ที่จะนำพาให้เราไปสู่ความฝัน เราสามารถหลับตามองเห็นภาพแล้วว่า เราจะมีสินทรัพย์มากกว่าพันล้าน มีเงินทอง มีรถหรูๆ มีบ้านร้อยล้านได้จากธุรกิจนี้ เราจะเรามองเห็นภาพแล้วว่าเราจะพาพ่อแม่ครอบครัวเราไป เที่ยวในทุกๆที่ แล้วยานพาหนะที่เราไปมันคือรถที่หรูที่สบาย นี่คือสิ่งที่เราฝันตลอด ซึ่งถ้าตัวเราเองเราไม่ได้อยากแบบมีชีวิตที่ดีขนาดนั้น แต่พอเรานึกถึงครอบครัว เราเห็นสิ่งที่เขาทุกคนภูมิใจในตัวเราว่า ทำไมแบบเออดีเกิดโชคดีจังที่มีคนนี้เป็นลูก โชคดีจังที่มีคนนี้เป็นแม่ โชคดีจังที่มีคนนี้เป็นภรรยา นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจและเรามั่นใจว่าเราตัดสินใจถูกเลือกถูกที่แล้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ยังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากเปลี่ยนชีวิตให้กับตัวเองทำความฝันที่เราเคยฝันไว้ ว่าเราอยากเป็นแบบนี้อยากมีสิ่งนี้ ลองเปิดใจรับฟังโอกาส โปรเจกต์ดีๆจาก The Happiness ซึ่งเหมียวมั่นใจว่าธุรกิจนี้แหละที่จะสามารถพาท่านไปสู่ฝันที่ท่านต้องการ และจะนำพาครอบครัวของท่านมีความสุขตามที่ท่านปรารถนาแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ